ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยบำรุงสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ยอดขายอันดับหนึ่งของทางช่องนี้เลยทีเดียวนะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค คุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ดิฉันทีแรกก็ถามน้องคะมันคืออะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกมันบำรุงสุขภาพพี่เต๋าพี่เต๋ารู้ไหม
อืม
เอ็น เค เนี่ยเขาบอกว่ายอดขายอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้แพ้หลิงค้อดี้ไปแล้ว
โอ เออแต่ว่ามันสูสีกันนะสองกล่องนี้นะคะ
อืม ใช่ฮะ
แต่เอาเป็นว่าใครที่อยากเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองบอกเลยว่า เอ็น เค เนี่ยเหมาะมากๆ แล้ววันนี้เขาจัดโปรมาให้แล้วนะคะ ปกติ หนึ่ง กล่องราคา สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สอง กล่องคุ้มมากๆจาก ห้าพัน บาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะอกอีแป้นจะแตกนะฮะกระเทยงงกันทั้งประเทศพี่จิ้มชวนชื่นนะฮะสับสนกับเพศตัวเอง
อื ม เขาเกิดความสับสนแม่
จริงๆการสับสนของเพศตัวเองเนี่ยมันต้องเริ่มสับสนแต่หกขวบนะคะ
<laughs> ไม่แต่บางคนเพิ่งจะมารู้
ไม่ใช่หกสิบนะคะ
เขาบอกว่าบางคนเพิ่งจะมารู้ตอนแบบแก่แล้วเหรอแม่มีไหม ไม่มีเหรอ อ้าวเหรอบางคนบอกแต่งงงแต่งงานไปแล้วเพิ่งจะมาค้นพบ
โดนไม่ใช่ไม่จริงไม่จริง
แสดงว่าเขาหลอกเหรอ
หลอกคนอื่น
อ๋อเหรอ
อืม
ก็คือมันต้องรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม
รู้มาตั้งแต่เกิดแล้วหกขวบก็รู้แล้วว่าตัวเอง จะตูดหรือจะอะไร
<laughs> คืออย่างนี้แม่ พี่จิ้มเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามีช่วงที่เขาไปทำรายการไง
อืม
กับพี่โหนงวสาร พี่โชเล่ พี่ปูโลกเบี้ยว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่างนั้นไม่ใช่ละ
แล้วก็พี่ปุกกี้ เขาก็เลยสับสน
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ทำไมอ่ะ
เพราะสิ่งที่ไปอยู่เจอเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องสับสน
หรอ
ไม่ใช่ละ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 
เขาบอกว่ามีอยู่วันนึงไงเขาไปทำรายการ แล้วเขาก็เห็นทุกคนเนี่ย เปิดแบบว่ากระเป๋ามาก็มีแต่เครื่องสำอาง แล้วตัวเขาเองก็ม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ี เขาก็เลยไปถามพี่โหน่งว่า เอ๊ะ เนี่ยสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราเป็นได้ไหม
ไม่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  ไม่งั้นจับฝาลิโพได้ก็เป็นสองปีดิ
ก็นี่ไงพี่โหน่งเขาก็เลยตอบ
จับฝากระทิงแดงได้เป็นสามปีจับซองมาม่าได้เป็นห้าปีเหรอ
เหมือนทหารเงี้ยเหรอแม่เกณฑ์ทหาร
เออจับใบดำใบแดงได้เป็นอีกห้าปีอย่างนี้เหรอไม่ใช่ค่ะ
ก็นี่ไงพี่โหน่งเขาก็ตอบ
แกก็ไปเรื่อยแต่พี่จิ้มไม่ต้องอ่านแล้วแกก็แกไปเรื่อยของแกอ่ะแกก็ไปเรื่อยของแกสร้างประเด็นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
พี่โหน่ง กระเทยไม่ใช่หวัดใช่ไหม
เออกระเทยไม่ใช่โควิด
ค่ะแม่ที่จะติดกันง่ายๆ
ติดแล้วตายอย่างเดียว มันไม่ใช่ค่ะคนเป็นเกย์เป็นกระเทยมันเป็นมาตั้งแต่กำเนิด
อ๋อเหรอ อ๋อ
มันเป็นอยู่ตั้งแต่กำเนิดแล้วอยู่ในใจลึกๆมันรู้อยู่แล้วแต่หาข้ออ้าง
ค่ะแม่ อ๋อ
หาข้ออ้างว่าเฮ้ยเพิ่งรู้ตัว
เหรอ
เฮ้ยใช่หรอไม่ใช่
คือถ้ารู้ก็คือแสดงว่า อ่ะ ใช่ละเราต้องเริ่มนี้ละ
มันรู้แต่หกขวบแล้วมันรู้แล้วว่าชอบอะไรมันรู้อยู่แล้วโกหกกันทั้งนั้นแหละฉันไม่เชื่อหรอก
อ๋อ อ๋อ แล้วแม่ค้นพบตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่
หกขวบ
หกขวบเลย
ชอบผู้ชาย
เหรอ
ไม่ใช่ชอบผู้หญิง
อ๋อ
ชอบเล่นตุ๊กตาเห็นตุ๊กตาแล้วมอง้มาคาร่ารู้ตัวแต่เท่าไหร่
บาบงบาร์บี
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
เขาเขารู้ตั้งแต่เกิดแล้วแก อีพวกที่อีพวกที่บอกเพิ่งมารู้ตัวโกหก
สามขวบ อื ม
โกหกหาข้ออ้างให้สังคมสงสาร
เหรอ
โกหกไม่จริง
อ๋อสามขวบนี่เธอทำอะไรอะมา
ก็ตอนนั้นน่ะเรียนอนุบาลหนึ่งใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยชอบกอดชอบ
ชอบผู้ชายเริ่มปั้มผู้ชายแล้ว
มันจะมีนอนตอนกลางวันเห็นป่ะอนุบาล
เออแล้วเธอไปทำอะไร
ก็คือนอนกอดผู้ชาย
อื
ใช่ไม่มันชอบผู้ชายเลยลูก
ม
เอาขาเกี่ยอากาศเล่นกับผู้ชายเลย
อ๋อ อ๋อ
มันชอบผู้ชายเลย
อ๋อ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 
มันชอบเลยคุณผู้ชมมันไม่มีหรอกเฮ้ยเพิ่งมารู้ตัวตอนห้าสิบ
แล้วมันก็รักษาไม่ได
เฮ้ยกูเพิ่งมารู้ตัวตอ้นหกสิบอีบ้าย
แม่ แต่แต่คนแรกหนูเป็นผู้หญิงนะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่ค่ะมันรู้มาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ด้วยก็ไม่ได้
เป็นแล้วไม่สามารถ
เป็นเลย
ทางนี้มีแต่ทางวันเว เดินตรงอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทวนเข็มนาฬิกากลับได้อีพวกที่ทวนกลับได้ตอแหลค่ะ
<laughs> ไม่มีทูเว อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูเพิ่งรู้เลยแม
ไม่จริงหรอกค่ะดิ่ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ
อ๋อ
บางคนสภาพสังคมบางคนสภาพครอบครัว
ค่ะ อืมอืมอืม
บางคนไปโดนมาแล้วเจ็บก็เลยไม่ชอบ
อ๋อ
อืม
มันอยู่ในโครโมโซมใช่ไหมแม่ของแบบเนี้ย
อย่าใช้คำว่ามันลึกกว่าโครโมโซม <laughs> มันลึกไป
มันมันลึกลงไปในก้นบึ้งของหัวใจ
พี่จะบอกอะไรให้นะมีน้องคนหนึ่งนะแม่เนี่ยเป็นเจ้าของร้านชุดวิวาชื่อดังของภาคใต้นะ
อ่า แล้ว
แม่เนี่ยเย็บปักถักร้อยเกิดเข้ามาเนี่ยเขาก็อยู่ในกองเย็บปักถักร้อย
อ๋อเห็นมาตลอด
เห็นมาตั้งแต่เกิดเย็บปักถักร้อยแต่งหน้าเป็นร้านแต่งหน้าทำผมเย็บปักถักร้อยชุดเจ้าสาว
ค่ะ โอ้โหครบสูตร
แต่งหน้าทำผมเป็นเด็กสองคน
อ๋อ
แต่งหน้าทำผมเย็บปักถักร้อยคนที่อยู่ด้วยคือผู้หญิงกับกระเทย
อ้าวเหรอ
มันโตมามันฟันผู้หญิงด่ะ มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
อ๋อเหรอแม่โอ้แบบนี้มันก็มีเนาะมันไม่ใช่ว่า
มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
สิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้เป็นเลย
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่เกี่ยวค่ะเป็นตั้งแต่เกิดค่ะ
เหรอ อ๋อ ฟันดาเลยเหรอแม่
ฟันผู้หญิงด่ะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็น้องชายก็โอ้โหมีเมียทำผู้หญิงท้องเต็มไปหมดไม่เกี่ยวค่ะ
โอ้โห เออไม่เกี่ยวจริงๆอ่ะ
ไม่เกี่ยวดิฉันเกิดในครอบครัวที่ไม่มีผู้ผู้หญิงเลยมีแค่แม่คนเดียวทั้งนั้นผู้ชายหมด
อืมอืม
ดิฉันยังไม่รอดเลย
ต่อให้พ่อฟาดยังไงก็ไม่เปลี่ยนด้วย
ยิ่งตีเท่าไหร่นะยิ่งอาการหนักกว่าเดิม
อาถรรพ์กว่าเดิมนะ
ยิ่งตีกูยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น โดนหวายแช่เยี่ยวกูก็สวยขึ้นสวยขึ้น
เออเออเออ
คนมันเป็นมันก็คือเป็นคนไม่เป็นทำยังไงมันก็ไม่เป็น
อ๋อโอเครู้เรื่องแม่
เอ อ แค่นั้นแหละไม่มีคำว่าสับสนยิ่งห้าสี่สิบห้าสิบหกสิบมาพูดคำว่าสับสนไม่ได้
ค่ะ
ถ้าคุณสับสนคุณต้องสับสนตั้งแต่สามยันหกขวบ
อ๋อ อ่ะโอเค
นั่นคุณสับสน
จบเลย
เออ แหม บ้าเหรอ
เข้าใจแม่นะอืมมันไม่ใช่โรคติดต่ออ่ะ
มันไม่ใช่โรคติดต่อมันเป็นมาตั้งแต่ในสายเลือดแล้ว
ค่ะ
มันเป็นมาแล้วมันเกิดมาปั๊บมันเห็นผู้ชายปั๊บเออผู้ชายคือเพศที่หล่อ
อ่าอ่าอ่า
อยากเข้าไปกอดอยากมีอะไรด้วย
อ๋อ
เห็นผู้ชายเพื่อนผู้ชายแล้วมีอารมณ์หัวใจตื่นเต้น
ค่ะแม่
เห็นผู้หญิงก็รำคาญ
แล้วแล้วบางคนที่บอกเป็นเสือใบอะแม่
<laughs> เป็นเสือใบเนี่ยเขาก็เป็นกรณีที่แบบว่า เป็นได้ทั้งได้มีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ก็มีแบบนี้จริงๆเหมือนกัน
มันมีแต่มันน้อยไม่ได้มีเยอะเสือใบตายหมดแล้วเพราะโดนท่านนั้นยิงอ่ะ
อ๋อ เหรอแม่ อันนั้นเสือดำหรือเปล่า
ที่ปากแก่งกระจาน
อันนั้นเสือดำเปล่าแม่
จริงเสือใบตายหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะมีแต่กระเทยกับชายจริงหญิงแท้
ค่ะ
แล้วอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะพัฒนาตัวเองไปเป็นสาวสองหรือจะพัฒนาหยุดแค่ว่าเป็นเก้งหัวโปก
อ๋อ อันนั้นน่ะมันพัฒนาได้
หรือเป็นเก้งมีกล้าม
อ๋อก็แล้วแต่
มีผู้จัดท่านหนึ่งสาวสะบัดเลยอ่ะสาวสะบัดเลยนะฮะแต่เวลาอยู่บนเตียงเป็นลุกนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า อ้าวเหรอ หนูว่าหนูเดาได้นะโดยที่ไม่อ่านั่นไงหนูว่าแล้วซื้อหวยทำไมไม่ถูก
อืม
บางที character มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นเนาะ
character สาวๆมักจะเสียบ
อ๋อเหรอ
character มีกล้ามสักเสือเพ่นสักห้าแถวสักนู่นสักนี้ยกขายิ่งกว่า
รับ อ้าวเหรอเออเออเออก็แปลกดีเนาะ
ถูกต้อง
อืม
เห็นมันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเกรท วรินทรเขาไม่ได้เป็นนะคะเกรท วรินทรแจ้งความโดนเพจปลอมแอบอ้างใช้รูปร้านทองหลอกประชาชน
ค่ะ อ๋อ เนี่ยแหละค่ะธุรกิจของบ้านของคุณเกรซก็คือเป็นนี่แหละเจ้าของร้านทองแล้วด้วยความที่
ที่ไหนวะ
อ๋อ
เพชรบูรณ์
ใช่แล้วคือก่อนหน้านี้เขาก็โดนมาแล้วนะแม่เรื่องของการที่ปลอมเพจ
อ๋อเหรอ
Facebook อะไรแบบนี้ล่าสุดโดนอีกแล้วค่ะคุณเกรซออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram มานะคะบอกว่าระวังเพจปลอมเอารูปไปใช้ให้คนมากดรับเงินแล้วก็มีผู้เสียหายโดนหลอกจากการแอบอ้างแบบนี้สามารถไปแจ้งความได้เพราะว่าร้านของคุณเกรซตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วเรียบร้อยเขาชี้แจงเลยนะคะว่าทางร้านเนี่ยมีเพจเดียวชื่อว่าห้างทองหวังเงินไทยเจกุ้งเท่านั้นไม่มีเครือข่ายไม่มีตัวแทนเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อเดี๋ยวถ้าจะแจกทองเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเองนะครับ
ไม่ต้องแจกแล้วค่ะตอนนี้ร้านทองก็เจ๊งกันละนาวค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างแย
เจ๊งค่ะคุณผู้ชมเพราะเศรษฐกิจอย่างนี้คนไม่ได้เคยคนไม่ได้เข้าไปซื้อทองนะคะ
่ อ๋อ ใช่สิ
คนเข้าไปจำนำทอง
ถูก
คนเข้าไป ตึงทองกับร้านทอง
ค่ะ
ตอนนี้
แย่กันหมด
แย่กันหมดเลยนะฮะ
อืม
จอห์นวินยูนะใจสลายนะเปิดความรู้สึกนะเมื่อความรักต้องจบนะฮะเขาบอกเจ็บแทบใจจะขาดค่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะอดีตภรรยาของคุณจอห์นวินยูก็เคยออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วนะก็คือคุณแพรชุติมาเคยออกมาโพสต์ว่าโสดสักพักแล้วค่ะไม่ต้องเมาส์ไม่ต้องถามไม่ต้องยุ่งบอกตรงนี้ด้วยตัวเองจบนะแล้วก็ออกมาเคลียร์ว่าจบกันด้วยดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สามหรือว่าเรื่องของการเมืองอะไรเลยก็กลายเป็นที่ฮือฮานะคะล่าสุดคุณจอห์นออกมาโพสต์ Instagram ถือว่าเป็นการออกมาเปิดใจนะเรื่องราวความสัมพันธ์เป็นครั้งแรกโดยคุณจอห์นนะคะออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าเดินหน้าต่อสู้บทต่อไปของชีวิตเสียดายไหมเสียดายมากแต่ทำไงได้เมื่อมันจบก็คือจบเศร้าไหมเศร้ามากน้ำตาไหลทุกวันสุดท้ายคือใจสลายมากกว่าสิ่งที่ทำได้คือหยิบเศษที่แตกละเอียดมาปะติดปะต่อหล่อหลอมมันขึ้นมาใหม่ดีใจที่ชีวิตนี้มีวิลเลียมแล้วก็ไรอันก็คือลูกนะคะแล้วก็ดีใจที่มีครอบครัวแล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีมากมายและคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอแค่นี้ก็โชคดีมากแล้วสำหรับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งท้ายที่สุดเราก็รู้ความจริงว่าเราไม่ดีและพลาดตรงไหน และไม่คิดจะทำตัวแบบนั้นอีก แม้จะสายไปแล้วแต่ก็ยังดีที่เรียนรู้และสัญญาว่าจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีก ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่การเลิกในครั้งนี้เป็นอย่างไร แต่ว่าก็ถือว่าจบกันด้วยดีค่ะแม่
ค่ะนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ เอ็น เค ครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการนะสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของตัวเองวันนี้ เอ็น เค จัดให้แล้วกับโปรสุดคุ้มค่ะ ปกติ หนึ่ง กระปุกนะคะ หนึ่ง กล่องแบบนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณรับไปเลย สอง กล่อง ลดให้พิเศษจาก ห้าพัน บาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สามค่ะ
ช่วงหน้านะคะพีทพัชระนะฮะมาในเฟแฟชั่นนะฮะลุคใหม่แซ่บหนักเป็นการแต่งตัวแบบจัดเต็มโชว์องค์โชว์เอวนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็โอ้คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะฮะจะหลุดจากภาพเก่ามากขนาดไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ